ผู้ค้าในตลาดคนเดินจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 จังหวัดมุกดาหารได้รับผลกระทบจากคำสั่งปิดตลาด 14 วันนะคะ ลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ช่วงแรกของต้นคลิปกันที่เกิดการโต้เถียงกันเชิญค่ะ
เดือนหนึ่งแล้ว มันจะได้เหรอเหรอใจหรอ กูเลือกมาอย่างนายกเลือกมาอะไรกูดิวะ ทายไว้ มันเกินจะปฏิบัติแล้วพี่ มันเกินแล้ว มันผิดเดือนหนึ่งแล้ว
เป็นความลำบากเป็นความอัดอั้นที่สุดกลั้นสุดจะทนของผู้ค้าแล้วก็ระเบิดออกมาแบบนี้นะคะ มีการโต้เถียงกันระหว่างคนที่เขามาขายของในตลาดคนเดินจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 2 ค่ะเทศบาลตำบลบางทรายใหญ่อำเภอเมืองมุกดาหารกับทางเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคนะคะหลังจากเจ้าหน้าที่มีคำสั่งให้แม่ค้าที่ขายของในตลาดปิดร้านเป็นไปตามนโยบายของศูนย์ควบคุมโรคติดต่อตามประกาศของจังหวัดมุกดาหาร ทีนี้พอไม่ปิดแล้วเข้ามาตรวจยึดอุปกรณ์ในการค้าขายด้วย ก็เลยทำให้ผู้ค้าไม่สบายใจไม่พอใจนะคะกลุ่มผู้ค้าบอกว่าแบบนี้ไม่เป็นธรรมเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ 7 สิงหาคมไปสอบถามเพิ่มเติมกลุ่มแม่ค้าบอกว่าเจ้าหน้าที่สั่งปิดร้านโดยบอกว่าฝ่าฝืนคำสั่งพรบควบคุมโรคเพราะว่าตลาดถนนคนเดินยังไม่เปิดให้บริการยังไม่เปิดให้ค้าขายเพราะยังมีการระบาดของโควิด -19 จึงขอความเห็นใจเพราะว่าแม่ค้าแต่ละร้านลงทุนไปหลายหมื่นบาทที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีคำสั่งที่ชัดเจนว่าจะปิดตลาดมีเพียงการประกาศผ่านทางไลน์กลุ่มแม่ค้าเท่านั้นทำให้แม่ค้าบางคนไม่ทราบว่ามีการปิดตลาดก็เลยขนข้าวของมาขายของกันซื้อของลงทุนไปแล้วพอมาทำแบบนี้ก็เลยทำให้ได้รับผลกระทบค่ะ
มันเมื่อคืนนี้มันเลวร้ายสำหรับหนูนะพี่
จิตใจนะมันกระทบจิตใจนะ
คนมันอ่ะมันจนแล้วพี่มันต้องดิ้นรนไปขอใครให้พี่ไหมหนูถามหน่อย และเสียใจมากก็คือเรียกร้องไปไม่ออกมาเลยพี่กำนันผู้ใหญ่บ้านไม่เคยมาดูแลหนูพาดพิงได้ไหมตอนนี้น่ะ
หัวอกแม่ค้าค่ะ ทำมาหากินค่ะแชร์วนไป
มันไม่ว่าห้าวบอย่ออย่างเงี้ยเราก็ทำตามกฎคุณบอกว่ารอก่อนได้ไหมวันที่18มันรอไม่ได้พี่งวดรถอะไรมันโทรตามทุกวัน เลื่อนไปเรื่อยหนูบอกว่า18มันจะได้ข้อสรุปไหม ก็ต้องคุยกันครับประชุมกันครับประชุมมานี่นะหนูนะถ้าไปหนูได้เงินเดือนแล้วพี่หนูไปประชุมกับเขาน่ะ
แชร์วนไปค่ะแชร์
อันนี้หมายถึงว่าท่านนายกใช่ไหมเรียกประชุม
ช่วยแชร์หน่อยนะคะ
นายกเรียกประชุมถามปลัดปลัดก็บอกว่าอำนาจอยู่ที่นายกพอไปหานายกนายกก็เรียกประชุมแล้วก็ทำหนังสือมาก็คืออย่างที่เห็นนะ
เราก็ไปทุกครั้ง
ก็ไปทุกครั้งแต่บางครั้งก็ไม่ได้เชิญแม่ค้าแต่ว่าเรียกตัวแทนเข้าไป
แต่ไม่ได้ข้อ แต่ไม่ได้ข้อสรุป
ไม่เชิญแม่ค้าเรียกแต่ผู้นำไป
ไม่ได้ข้อสรุปพี่
เหตุที่เกิดที่มีมาตรการขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเนื่องจากมีผู้ติดเชื้อโควิด 19 ในพื้นที่ของตำบลบางไทรใหญ่ ทางเทศบาลตำบลบางไทรใหญ่ก็เลยเรียกประชุม ศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคระดับตำบลนะครับก็มีทุกภาคส่วนมาประชุมร่วมกันก็มีมติว่าให้ปิดตลาดบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2เนี่ย14 วัน นะครับ แล้วก็ทางเทศบาลเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ไปทำความสะอาดฆ่าเชื้อสำหรับที่มีว่ามีบุคคล ที่ติดโควิดเนี่ยไปใช้บริการก็ทำการฆ่าเชื้อไปแล้วนะครับก็ได้ 2-3 วันแล้วก็ถือว่า น่าจะเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
พ่อค้าแม่ค้าก็น่าจะเข้าใจหัวอกเดียวกันนะฮะคือหลังจากที่ว่าเกิดปัญหาเนี่ยนะครับบอกว่ามีการประชุมกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อทบทวนมาตรการครับก็ให้พ่อค้าแม่ค้าขายของได้ตามปกติแล้วก็กำหนดทางเข้าออกเพียงแค่ทางเดียว แล้วก็มีจุดคัดกรองผู้มาใช้บริการอย่างเข้มงวดและกำหนดให้ขายของได้ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาคือแม่ค้าเขาก็สะท้อนว่าอย่างเมื่อวานเนี้ยเขาก็ไปคือต้องการจะคุยกับปลัดอยากจะคุยกับนายกคนที่ว่าดูแลโดยตรงอ่ะแต่ทำไมไม่ยอมมาคุยกับเขาจะได้ให้ชี้แจงชัดเจนไปเลย งวดรถก็มาแล้วเนี่ยเขาโทรตามยิกๆแล้วอย่างนี้นะฮะ ก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปเรื่อยๆนะฮะ